ตำปลาน้อย แดดออกมามันก็แล่นออก ถึงกอกยามันอยู่
สองตัวนี่มันหัวเลย
ตำปลาน้อย แคลเซียม ว่าซั่น
เอามาฟิงแดดน่ะ
แคลเซียม จิกมือเฮานั่นแหละ
มันว่าอย่าเลี้ยงมันใหญ่ เขาขายตัวละแสนพุ้นเนาะ ไอ้สวยงามเนาะ
มันเลี้ยงยากแต่
อันสองตัวนั้นเขาบ่เอาไปนำเด้หั่นตัวน่ะ เขาบ่เอาไปนำ คันเขาไป เขาไปสองตัวพุ้น ป่าหมากถั่วพุ้น หม่องมันไปหากิน
เพลี้ยกินนั่นตัว
เออ มันกินเพลี้ย นี่ล่ะจ้ะ ตำ เพิ่นว่ามันแคลเซียมหลาย เพิ่นก็เลยซื้อจ้า เอา